แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ สุดยอดพ่อบ้านเซียนแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 23 เท่าแก คุณหมายความว่า ถ้าเธอต้องการ ฉันช่วยเธอหาเบาะแสของพวกเขาได้นะ เราจะหาพวกเขาเจอหรอคะ ไม่ลองดูจะรู้ได้ยังไง <laughs> ค่ะ ฉันจะเอาข้อมูลของพวกเขาให้ เฮ้ย ปกติดูแข็งแกร่งสักขนาดนั้น ที่แท้จริงจิตใจก็บอบบางเหมือนกัน ข้อมูลพวกนี้ฉันเก็บไว้ตลอด ไม่คิดเลยว่าจะได้มีวันที่ต้องมาใช้ ฝากด้วยนะคะเท่าแก ฉันจะพยายามที่สุดความสามารถเลย คฤหาสน์ของชิลลี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอ๊ะ ชิลลี่ กลับมาแล้วเหรอ งานดูเยอะเหรอ ดูเหนื่อยๆนะ ไม่เท่าไหร่ จัดการหมดแล้ว ว่าแต่เธอเถอะ บริษัทเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เธอต้องจัดการเองทุกอย่าง กดดันไหม ไม่หรอก พูดถึงบริษัทใหม่ ฉันมีข่าวดีจะให้นายดู ดูสิ โปสเตอร์ที่เพิ่งปล่อยตอนนี้ติดอันดับการค้นหาแล้ว เก่งมาก เธอเหมาะกับการบริหารบริษัทเครื่องสำอางจริงๆ ต้องขอบใจนายนั่นแหละ ฉันถึงได้มีบริษัทเป็นของตัวเอง แล้วก็จะได้แสดงความสามารถ จริงสิ พรุ่งนี้ที่หยางเฉิงจัดงานเลี้ยงร่วมบริษัทใหญ่ๆ บริษัทเก่าของฉันก็เชิญฉันไปด้วย แต่ฉันไม่อยากเจอพวกเขาเลย แล้วเธออยากไปไหม อยากสิ เป็นงานรวมบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของฉางเฉิงนะ เราจะได้ connection ก็จากงานนี้แหละ แต่ถ้าฉันไป ก็เข้าแผนของพวกเขาเลยนะสิ พวกเขาก็แค่อยากหาเรื่องดูถูกเธอ แต่เธอคิดว่าเจียงสือกรุ๊ปสู้บริษัทเทียนอิงไม่ได้เหรอ ก็บ้าแล้วต่างกันระดับฟ้ากับเหว ก็ใช่ไง เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนเธอเอง ชิงอาบน้ำแผลดีขึ้นเยอะแล้ว เอ๊ะ นายบาดเจ็บเหรอ ไม่เป็นไร แค่นิดหน่อย ระวังตัวหน่อยสิ คุณพ่อก็รออุ้มหลานอยู่นะ เข้าใจแล้ว ว่าแต่อุ้มหลาน <coughs> เฮ้ย ปิ๊งปิ๊ง แต่เธอชอบผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ถามอะไรไม่ถาม เรานี่มันบ้าจริง ที่จริง ก่อนฉันจะเจอนาย ฉันได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง สุดท้ายก็โดนเขาหลอกจนเกือบตาย หลังจากนั้นมาฉันก็กลัวการคบหากับผู้ชาย ได้ยินว่าผู้ชายคนนั้นสุดท้ายก็ติดคุก ฉันก็กล้าคบหาแต่กับผู้หญิง แต่ก็มาโดนผู้หญิงหลอกอีก อย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอได้อีก ชิลลี่ เรื่องที่ฉันเคยทำไว้กับนาย ฉันอยากขอโทษ ชิลลี่ ฉัน เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านแล้วไปเถอะ ปิ๊ง ปิดไฟ ชึบ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพระเอก จริงสิ นายยังเจ็บอยู่ งั้นคืนนี้เราไม่ แผลเล็กน้อยไม่เป็นไร งั้นนายเบาๆหน่อยนะ เช้าแล้วจ้า เช้าแล้วจาน เมื่อคืนคงลมแรงจริงๆ ใบไม้หลุดหมด ล้างมือสิ กินข้าวกัน โอเค แล้ว เธอยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ให้ฉันนวดให้ไหม ไม่ต้อง ฉันไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปร่วมงานคืนนี้กันเถอะ จ้า เอ๊ะ เราจะไปงานไม่ใช่เหรอ มาที่นี่ทำไม ฉันแค่คิดว่าหลังจากนี้งานก็คงเยอะขึ้น ใช้รถพ่อกับแม่คงไม่ได้ เราซื้อรถกันไว้เองดีกว่า นายชอบคันนี้เหรอ ฉันชอบ รถออฟโรดมาตั้งแต่เด็กแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอนุญาตให้เปิดประตูรถออกมาเลย รู้ไหมว่ารถคันนี้แพงแค่ไหน ถ้าเราขึ้นมาจะรับผิดชอบไหวไหม เด็กพวกนี้เขาให้แตะแตะต้องต้องหน่อยเป็นพอใจฉันเจอมาเยอะแล้ว จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม จบเร็วจริงๆ กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ